P.B Card Games นะครับ Free Fight ประเดิม VEB 11 นะครับ ระหว่างอะไรนะ แบงดีมใช่ไหม
เงือก ใช่ใช่
แบงดีมมาเจอเงือกโดยที่อ่าเงือกเริ่มก่อนครับ
จั่วครับ
ฐานอย่างนี้คอรัลใช่ไหมครับ
แน่นอนแน่นอน skill ครับจั่วหนึ่ง
แล้วตัวเริ่มแบบนั้นโรซิเลียใช่ไหม
แล้วก็ skill ครับจั่วหนึ่ง
แล้วเกียร์สามก็ไร
แล้วก็
โซ
เนริ
เอามือยัด
ชาร์จ
ใช่ไหม
soul
อันนี้ผมเอาไปได้เลยไหม
ใช่ใช่มัน
อืม ขอยัดเป็นคอรัล
โอเคแล้วคุณก็รีวิว
ไปละสองตัวแล้วนะ
แล้วก็ skill ริเวีย soul blast
เดี๋ยวคุณใช้ได้
ไว้แล้วก็ผมเปิดเจ็ดครับอยู่ริเวีย
มือคุณเป๊ะอยู่
อ่าพี่เอ็น
อืม
ไม่เจอหรอก
ผมว่าเล็กมีบางตัว
ห้า
skill มัน bug อยู่
หกเจสแล้วก็หยิบร่างเกต
คือหมายถึงว่าเออลาต้า
อ่า
รีเวียป่ะ
ลูกประโยคของน่าน่าจะแปลกๆ
อ่าเอาตัวติดชื่อริเวียขึ้นมือหนึ่งใบ
แล้วก็ถ้าได้
มันปกติมันจะมี
แล้วก็
ไอ้
ลูกน้ำวงในใช่ไหม
ถ้าได้ได้จั่วหนึ่ง
ได้ไอ้ร่างเกรดสอง
ไอ้นี่
ฮะ
ไอ้
เอ้ยไม่
มัน
จั่วด้วยพี่
ไม่ไม่ได้จั่ว
มีบางอันที่มัน
ไม่จั่วดิ
ไม่ได้จั่ว
ไม่
มัน
เพราะว่า
จั่วดิ
ซ่อนเลย
ตัวโซไม่ใช่
ก็เลยงงว่า
ใช่ใช่ไม่ได้จั่ว
ริเวีย
มันจะออก skill ยังไง
ขอเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยอ่าน
รีเวียเกรดสองขึ้นมือฮะ
อืม
ให้ดู
ได้
อีกแล้วเหรอวักเคเค
ตัดไหมฮะ
ตัด
มันเกี่ยวกับการพลิกลิ้นเล่นอะ
อันนั้นสลิปอีบุกินะครับผม
ไม่ต้องเกี่ยวไม่อะไร
คุณกันรู้เหรอ
อ่าแล้วก็ skill ฮะ อีกใบหนึ่ง
เอ้ย โกงว่ะ
เปิดเจ็ดฮะสี่ห้าหกและเจ็ดอืม
เฮ้ย คุณมีทางเลือกด้วยเกียร์สองเกียร์สามครบ
เออผมมีทางเลือก แน่นอนแน่นอนผมครบผมครบ
เก่งว่ะ
ผมขอเอาร่างเกียร์สองขึ้นมือฮะ
อ๋อ
ตอนนี้โซเขาก็มีทั้งหมดสองใบนะครับผมเกมนี้ไม่หนึ่ง
เอ้ย คุณลำอะไรเธอแรกอ่ะ คุณโกงเปล่า
ตัวที่ผมเล่นยูกิแล้วผมผ่าน turn ฮะ
โอเค
แล้วคุณเล่นโปเกมอนอยู่เหรอ่ะ
ก็เทิร์นจั่ว
แน่นอนแน่นอน
อ่า แล้วเป็นมิเชล
แล้วก็ได้ไงเปิดมาก็ด้วยอ่าอะไรนะเน็ตบอลอะ
จั่วหนึ่งมิเชล
แล้วก็ตามด้วยอัลต้าบอล
ยูชิวเท่าไหร่ครับตอนนี้
ห้าพันพอครับ
อ่าห้าพันพอ
อ่า ไปออเดอร์เกตหนึ่ง ขึ้นมือ อันนี้เข้าโซ
อันนี้ใบก็โซเฮลโลฮิปปี้บอลขึ้นมือนะครับผม
ผมขอคิดก่อน
เออแต่ BangDream มาได้ที่หนึ่งใน Discord ใช่ไหมรู้สึกเห็นเขาถ่ายรูปลงใช่ไหม
อื
อันนั้นเล็กแมวมายังอะพี่เดือนที่เดือนเดือนห้านะ
มแปดพันครับ ขอห้าพันก่อน
อ๋อเหรอ
อืมเดือนต้นเดือนต้นเดือนเดือนนี้
เดือนห้าก็เดือนนี้
คุณขอห้าใบ
ใช่ใช่
เอาเดือนนี้
ใช่
อืมป้อง
อ่า
ใช่ใช่เนชั่นวอล
อืมป้องกันฮะ
มาแมวมายัง
อ่าแปดพันแวนนะ
เข้าเลยฮะ
ครับแมว อะไรนะแมวมายัง
เช็คกี่พลัง
แมวมาแล้วดิเดือนที่แล้ว
แมวมาแล้วนะ
แมวมาแล้ว
ผ่านเลย
แมว
แมวมาเดือนสี่
รอ
ได้มาแล้วพี่
เออแมวมาแล้ว
เออ แต่ก็เหมือน
เอ้ยไม่ใช่แมวดิหมาหมา
อืม
ใครนะครับ อยากได้ SP ไปไหนนะครับทักมานะครับมีไหมไม่รู้
นะฮะ skill ฮะเปิด top call
อยากได้ FE หมา
เอ้ยคุณคอโกงอ่ะ
อืม
แร็กนาร็อกครับ
ไม่เดี๋ยวนะแล้วทำไมคุณไม่เปิดลงมานี้ก่อนแล้วค่อยลงหอ เออใช่มันเกรดหนึ่งนี่หว่า
ใช่ใช่
เดี๋ยวดูดิเด็กใครถามมาบ้างไม่รู้
อันนั้นใช้ได้ปะ
อืม
โอ้ยอยากขายไปไหนบอกนะ
ใช่ไม่ได้ เพราะว่า
ต้องแวน
เข้าไป
ใบนี้ไม่
เป็น
เกตอะ
ใบนี้ไม่มีเกรดสาม
อืมผมขอใช้ skill ทำงานนะแวนเป็นเกรดสอง ride แล้วก็ลากสองใบเอาช่อง rear guard แล้วผมจั่วหนึ่ง
จัดไป คุณถือว่าคุณใช้ได้อยู่
แน่นอนแน่นอน
มือคุณป๊อกดี
แต่ผมคิดเอ้ยไม่เป็นไรผมจั่วไปแล้ว ผมพลาดนิดนึง
ดีเวียสองใบเกรดหนึ่งบวกสองพันนะครับผม
คุณรอบไปนะผมพลาดนิดนึงผมต้องขอหลัง van
ไม่เป็นไร
เป็นจัดเป็นจัด
ขอฮะ
สองพันนะ
ตัวนี้ใช้เทคเปล่า
แน่นอนแล้วก็สกิลเมื่อหลงโซชาร์จหนึ่ง
แต่แวนไม่ได้เป็นขอรอบ
แล้วก็สกิลครับโซบะสองบวกหมื่น
บวกมือก็บวกมือนะ
จัดไป
เป็นการเปิดก่อนเลยครับหนึ่งหมื่น
เอ้ยคุณรำอะไรเนี่ยทุกเธอเลยหมื่นหนึ่งเข้าก่อนครับ
เช็คฮะ รอพลังข้างคุณ
เฮ้ย
เฮ้ย
กี้พลังแวน
โอ้ ข้างละสามหมื่นฮะ
งั้น
อ่าค่าละสามหมื่น
เดี๋ยวพ่อกลวยให้นะ
ใช่ฮะ
ปล่อยก่อน
อ๋อโอเคไม่เป็นไร
อีกสามหมื่นฮะ
สามหมื่นสามครับ
เฮ้ย ผ่านฮะ
แล้วเดี๋ยวพ่อน้องมารับเผื่อ
เข้าเทิร์นจั่ว
ก็เขาไป
ไลท์
น้องน้องส่งตรงไหน
เนี่ย
นาตะเคียนนะผม
อ๋อตรงนี้แล้วก็แกคนออกนะ
คอมิเชลสกิลมิเชลคาร์บัส
ครับผมไปซ่อมรถตรงนี้ด้วยครับเดี๋ยวแวะบ้านอีกประมาณสองทุ่ม
อ๋อ
ผมเล่นเพลงเกรดสองฮะ
มาได้พอดี
เมกเกสองทำอะไรได้ครับคุณสมศรี
ไม่รู้อะ
เอา
ไม่ว่าให้ให้น้อง
เอ่อ มิเชลลงงี้ดีกว่าผมขอเปลี่ยนนี่หน่อย
โอเคโอเค
ลงหกหมื่นครับ
ครับผม
ไอ้นี้หมื่นห้า
เฮ้ย ใครมาไปแกล้งหลังน้อง
ผมขอตีข้างก่อน
ในกรแน่เลย
ผมปล่อยเลยฮะ
ไม่ไม่ไม่อันนี้มันเทสจากที่ทำงานน้อง
ได้เช็คฮิว ฮิวได้
อ๋อ
พลังให้ข้างนี้
เอาเด็กหลังห้องแน่แน่นอน
อ๋อ
เอาสองหมื่นห้าตีแวนการ์ดตีฮิตจั่วชาร์จ
ไอพี่ต้องมันมาตบหลังเบาๆจำได้แล้วครับผม
ข้างนี้เท่าไหร่ฮะ
ข้างนี้สิบหกยี่สิบเอ็ดสามเอ็ดอันนี้สองห้าก่อน ขอสองหมื่น
อืมผมขอปล่อยฮะ
อ่า ตีฮิตเทคออเดอร์
คิวทิกเกอร์ฮะพลังแวนการ์ด
โอ้ย
จั่วชาร์จ
ตัดเวทไม่มาเลยเว้ย
แล้วก็สกิลมิเชลโซวายก
ชิบหายแล้วพี่ตัดเวทไม่มาเลย
งั้น
อะไรนะ
ตัดเวทยังไม่มาเลย
สามสิบเอ็ดขอหมื่นห้าเอง
สายเวทนี้ใส่เท่าไหร่อ่ะสอง
งั้นสามสิบเอ็ดผมตีข้างหน่อย
แต่ของจำเป็นใช่ไหม
ถ้าตีฮิตผมจะได้เปิด
ก็ถ้าเป็นไปได้ผมอยากจะจัดเด็กที่
สามสามไหม
สิบหกยี่สิบเอ็ดสามเอ็ดพี่
มันใส่สีไว้ก่อนอะ
เดี๋ยวนี้อีกเจ็ดสิบหกกล่องแหมเกรดได้สามมันต้องมาแหละ
อ๋อเออใช่
อืม
ตีฮิตเอ่อเปิดสองหยิบไอ้นั่น
ผมไม่คุณเลย คุณเปิดไม่ได้หรอก คุณติ๊กล้วน
เอ้ยสามดอล
โอ้
แล้วก็มิเชลนะโซบะยก
โอเคโอเค
พาเลยออเดอร์
ก็คือจั่ว
มาแล้วครับเกรดสาม
ไรฮาริเวีย
เอ้ย
โอ้ยแพงครับอันนี้ขายไหมครับ
เป็นอ่า ถ้าราคาดีผมขาย
ขอถูเปล่า ผมมีแดมเดียวนะ
อ่า ไม่ไม่ผมวัดวันพอเดี๋ยวผมใช้คีย์เคียว
โอเค เอ่อกดสกิลไหม
อ่ากดสกิลครับวันหนึ่ง
ทิ้งหนึ่งครับ
อืม ขอคิดแป๊บนึง
ได้เลย
ผมขอทิ้งเป็นตัวตีแรงก่อนแล้วกันนะ
คุณไม่ได้ใช้เปล่า
จั่วสอง
เป็นในนี้ก็ได้นะ
คอฮะคอฮะ
จัดไป
คอฮะ สกิลทำงานโซฟาสองใบ
เอ้ย นี่ไงคุณมีแล้ว
แน่นอน ผมเสิร์ฟรีเวียขึ้นมือ
จากหลังบวกสองพันนะผม
แน่นอนครับแน่นอน
โซบัสสองอ่าเลือกตัวชื่อเหมือนไวเกตสาม
ใช่ขึ้นมือได้
อืม แล้วก็ลงครับโซชาร์หนึ่ง
ได้ แต่คุณกด skill ไม่ได้นะ
อ่าผมเอามาตีคุณ
จัดไป
อืม ขอเปิดด้วยแวนการ์ดฮะยี่สิบสาม
ด้วยการ์ดก่อนเลย
เช็คฮะครีครีแวน
โอ้
วะ
พลังข้างนี้ เช็คฮะครีแวนพลังข้างนี้
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยดีนะมันไล่ตัวใหม่ <laughs> คีพลัง ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร
โอ้คุณอ่อนแอนะ แล้วก็สกิลริเวียครับ
ทิ้งสองใบครับ
ผมขอทิ้งเป็นอยากทิ้งคีย์เมื่อกี้อย่างเลย
แวนลุกเหรอ
อ่า
อ่าไล่ตัวใหม่พี่
ไม่ไลท์ตัวใหม่ ไลท์ตัวมัน
อ๋อไลท์
คีหาย
ไลท์ตัวมันแต่มันจะได้ฟอร์ส
อ๋อ
ไรฮะ
แต่ถือเป็นตัวใหม่เขาขี้หาย
แล้วก็ลบไดใช่ผมต้องการแค่นั้นแหละเพราะผมจะปล่อยแล้ว
ขอขออนุญาตเปลี่ยนอาร์ตก่อน ตีใบเดียว
เออ
คุณถ้าคุณได้ขี้อีกใบคุณก็ชนะไปเลย
กดเทคได้นะ
แน่นอน
กดไป
เอ่อกดคาร์บัสไอ้นั่นได้
อืม ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวโจคิ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
อ๋อ
เมียงไว้อ่ะ แต่คุณเช็คคีย์ๆเลยนะ
ใช่ผมแยกไว้ อ่าผมโจ ตีฮะ
เอามาผมลองดูไม่ป้องกัน
โอ้
อ๋อเหลือได้เดียว
รอพลังแหวนใช่ลบหนึ่งได้
เฮ้ย เฮ้ย คุณเท่าไหร่
เฮ้ย
สามหมื่นครับ
โอเค
เหี้ย
อืม อันนี้ไม่เข้า
เวทหายครับ
อ่าเมื่อกี้คุณพลังตัวนี้
ใช่
เปิดไปแล้วห้าสิบปี
อ๋ออันนี้ยี่สิบแปดสามหมื่นนี่
ไอตัวนั้นสามหมื่น
เออใช่ เออได้สองเทคสามหมื่นฮะ เท่ากันอยู่ ผมได้ดับเบิลคีเมื่อกี้คุณโทษที
ผมขอห้าพันเมื่อกี้ที่กระจายใช่ปะ
ใช่ใช่สี่หมื่นฮะ
สองหมื่นห้าเนาะ ผมให้มิเชลแล้วก็
อ่าไอ้กอนกลับมา
ไปนี้สองหมื่นเลย
ผ่านเทิร์นเลยฮะ
สแตนรอไอ้เฮียได้เล่นสักที
เฮ้ย
ไลท์ฟอร์วันคอมิเชล
แถบไม่ได้ลุ้นทิกเลยนะครับผม Hello Happy World ยืนห้าแดม
เป็นไงคุณชนะแบบ
มึงมาดูดิอะไรหายไป
คิดก่อนว่าลงช่องไหน
อะไรหายไปครับ
ไม่ตัดนะไม่ตัด
เปิดครบแล้วสิบหกกล่อง
อืมมือคุณกี่ใบนะ
ยังมึงก็ดูดิอะไรหายไป
มือผมมีอยู่ห้าใบ
อะไรหายไปอ่ะ
มือห้าใบเนาะ
ก็ครบดิ
ใช่
ผมลงทับเลย
เฮ้ยแบนชีหายไปไหนอะ
คอ
เอ้ยตัดเวทหายไปไหน
คอบอกหมื่น
แบนชีหายไปไหนนะ
คอ สกิล มิเชลคอร์บัส
นั่นไง
มาแล้ว
เล่นเพลงเช็คจากเด็กก่อน
เห็นไหม เดี๋ยวก็อยู่กองหลังอีกเหรออันนี้คือพี่ดีเกียรติตรงนู้นใช่ไหม
โอเค
อ่ะ
ไม่มีแล้วเล่นจากดรอปแทน
เออเราต้องซื้อเพิ่มอีกอันนึงใช่ไหมเดี๋ยวก่อน
ผมขอเล่นเพลงเกียร์สามเลย
เอ้ยพี่นี่คือราคาที่โอนไป
เฮ้ยคุณจะปิดเลยเหรอ
ปิดเลย
คือยังไม่คิดไอ้แผ่นกั้นใช่ไหม
ไม่ไหวแล้วตอนนั้น ไอ้เหี้ยตีแรงเกิน
นั่นเลย
เท่าไหร่แผ่นกั้น
อ่าสองหมื่นแวนการ์ดครับ
ไม่รู้ว่า
สองหมื่น
พันหนึ่งไหมอ่ะ
ฮะ
อืม
อะไรนะกูหลอนแล้วเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เริ่มหลอนแล้วนะ
ถ้าถ้าอีกพันหนึ่งเอาไปตั้งตันเลยไหม
สองหมื่นนะผม
อืม
ขอหมื่นเดียวเท่านั้น
ผมขอคิดการใหญ่ก่อน
มันเลทราคาเท่าไหร่อ่ะ เอาดีๆดังพี่ไม่ไม่รู้เลย
มัน
ผมขอสิบสองใบฮะ
ห้าร้อยเหรอ
จัดไป
ไม่ถึงพี่
สวัสดยก
เอาแพงกันนะ
อืม
สามร้อย
ตัวนี้หมื่นแปดบวกหมื่นสองหมื่นแปด
คือ
แปดสามหมื่นสามฮะ
คือเห็นขายเท่าไหร่ดีกว่า
สกิลโซชาร์จยกแล้วก็โซบัสยก
ผมยังไม่ค่อยเห็นใคร
ขายไปสี่สิบอะขายขายแบบแยกกันนะแต่ถ้าทั้งแพ็คมันก็ไม่รู้เหมือนกัน
แวนตี้หมื่นสามสกิลทำงาน โดด ตัวนี้โดดต่อ ก็บวกตัวหมื่นอ่าตัวนี้บวกหมื่นตัวนี้บวกสองหมื่น
ทำไมผมไม่ทิ้งขยะวะ
สองได้ฮะ
สองได้เนาะเช็คดรอทิกเกอร์ขอจัวก่อน ผมพลังให้ข้างนี้ อ่า ไม่มีอะไร
สองหมื่นนะ
ใช่
อุ้ย
ก็
บัญชีไว้ที่สอง
สามหมื่นแวน
เดี๋ยวฉีกกันได้มันนะ
อืม
มัน
อืม
สลาบี้อ่ะ
ผมปล่อยก่อนแล้วกันคีพลังฮะ
โอ้โห
บัญชีกันดั้มกันนะ
คิดก่อนงั้น อืม ยกยกหมื่นสองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นสี่หมื่นแวน
อืมไม่กันฮะ ไม่กัน โอ้คีพลังอีกทีอะ
เวอร์ว่ะสวัสดยก
เชี่ย ได้ออกมันก็ได้
สกิลออเดอร์คาร์ดบาร์
เป็นแบบเล่นดวงมากกว่าได้แข่งเหรอ
ยืนเท่าไหร่แล้ว
ยืนสามหมื่นสามฮะ
ยืนสามหมื่นสามไอ้นี่ไม่เข้าแล้ว
ไม่มีเลนไหนเข้าอะถ้าลงมา
อุ้ย
เข้าดิพี่
ไอ้กอนมาบัญชีออกรัวๆ
นี่ไง
มีเลนเดียว
เลยเว้ย
เราบอกแล้ว
บวกตัวละหมื่น
เดี๋ยวมันก็มา
สามแปด
จะได้จะได้
อืม ผมให้หมื่นห้า
อ่า สกิลก่อน ชาร์จยกแล้วก็โซบัสยก
สอง
ผ่านเลยผ่านเลย คุณตกโกงว่ะ
แน่นอนแน่นอน
สอง
ไว้ฮะ ขอรอ
เฮ้ย
คุณใช้ได้อยู่
อ่าอ่าและอืม
ไอ้เหี้ยเอ้ยรอดไหมเนี่ย
นั่นแหละ
เทคไหมกดเทคไหม
แต่มันก็ยกได้อยู่ดี
แล้วก็สกิลของคอรัลฮะ
จัดไป
คาร์บาโซสองครับผม
มันเอาจากหลุมได้ใช่ปะ
เอาจากหลุมหรือเอาจากหลุม
ใช่ใช่
หลุม
อ่า
กับบอร์ด
หรือบอร์ดอย่าง
บอร์ดหนึ่งหลุมหนึ่ง
อย่างละใบ
ละใบเนาะโอเค
ใช่
แล้วก็ขอเล่าอะโอเค
แน่นอนแน่นอน
อ่าติดคอรอแวนบวกหมื่นห้าครับผม
ลงฮะโซชาสอง
จัดไป แล้วก็กดเลยเนาะ
แล้วก็โซบาสองบวกหมื่นห้า
เฮ้ย
เดี๋ยวหน้าบวกหนึ่งที่
ตั้งแต่มึงมาสี่กองติดแล้วนะ
ไม่ใช่เดี๋ยวหน้าพี่เขาเล่าอย่างเดียว
บอกแล้วมันมาอยู่นั่นแหละ
เออ
เขาเล่าคีย์กลายเป็นสองตอนนี้ใช่ไหม
ลงฮะ
ครับผม
ใช่
ตอนนี้บวกหมื่น
ตามที่บอก
แล้ว
ห้าด้วย
เลยเพราะตอน
ก็แวนการ์ดเกตฮะ
ก่อนก่อนก่อนมามามา
นั้นถ่ายคลิปอยู่
เท่าไหร่บ้างนับให้หน่อย
มาแจกลอล่ามาเลยลอล่า
อ่าเอา
บูทตัวละหมื่นไปเลยใช่ไหม
ใช่วุตัวละหมื่น
อะไรนะ
ขอขอลอล่าบ้าง
ก็อันนี้
ขอลอล่าบ้าง
ยี่ห้าสามห้าสามห้าสี่ห้า
เดี๋ยวผมสมดุลอะโทษทีนะ
ส่วนอันนี้อ่า
สมดุลนี่เฮีย
อันนี้
ผมอะ
ดูเป็นบัญชีมึงกี่ใบไอ้สัตว์มึงนับ
สามสาม ส่วนแวนสี่แปด
อย่าพูดสมดุล
ห้าแล้วรอนทีสาม
เอาพีจีที่แวนการ์ดเหรอ
แล้วทีมึงใส่สีไหม
ข้าวหน่อยมีข้าวอะไรบ้าง
ไม่ไง แล้วบัญชีใส่ใส่ห้าเหรอ
ไม่มี
มี
ไม่มี
ไอเฮียรอดไป
ข้าวผัดมาม่า
ฮะ
ไอ้เฮียรอดว่ะ
บัญชีก็ไม่ได้ใส่จน
มาม่าผัดอะไร
ใช่ใส่
สี่
รอดจากหมดเลยนะ
ห้า
อันนี้ใส่ใส่สาใส่
สี่
สามสามใช่ไหม
สี่ไหม
อ่าใช่ใช่ใช่
ฮะ
ใส่สี่ไหมใส่สี่ไหมผมก็ได้ครบ
เออแล้วแต่น้องแต่ปกติพี่ขายหกสิบแต่ว่าน้องกินได้ยังไม่ถึง
ผมไม่มีอะไรที่แบบมันต้อง
สามแปด
เอาสี่สิบพอนะ
สี่แล้วผมไม่มี
สี่ห้า
สี่แปด
เอามาเยอะนะใช่ไหมโอ้ยพวกนี้
เฮ้ยผ่านเถอะ
รอดไป
กินจานแบบพูนะ
เฮ้ยไหนคุณบอกว่าคุณหมดคุณมีมือนี่
เดี๋ยวแป๊บนึงถ่ายคลิปอยู่
ก็หมด เกณฑ์หนึ่งเลย ไลท์ฟอร์ส
โอ้ไอเฮียบัญชีใบที่ห้าไอ้สัตว์
อ่า มิเชลหมดแล้ว
รวยเห็นไหมคุณก็เหมือนผม
ได้จากดอก
เฟอร์เหรอ
เฟ้อเฟ้อเฟ้อ
สกิลมิเชลคาร์บัส
ไม่เขียวแยกเสร็จแล้วไม่ต้อง
กลับมาฟาเวอร์ทีเฮีย
ได้พี่
เล่นละลุกมาเลย
หายไปไหนวะ
เดี๋ยวถ่ายคลิปก่อนบอกหมื่นขอ นี่แหละพี่ผมหมดละ
อันนี้จัดเสร็จแล้วเหรอพี่โอ๊ต
เฮ้ย
ยังยังไม่เสร็จเลย
เออไม่ใช่พี่
ผมมีโซเดียว
เรียกผิดพี่
ยี่สิบ
ยา
โอ๊ตขายไปไหนมั่งอะ
แวนการ์ด
ขายไม่
ได้ทุกใบ
อืม
ขอราคาดี
ป้องกันฮะ
ตัวนี้ยกสามหมื่นแวนการ์ด
ใบพัน
สามหมื่น
เฮ้ยแล้วเมื่อกี้คุณรอดได้ไงอ่ะ
ไม่ป้องกันอะ รอพลัง
กูเก่งไง
โอ้ย
ไอสัตว์เอ้ย
เอาเอาทุกทางเลย เอาผมตีสิบสามสกิล
ตัวเสียงดีสิ
โอ้โห
ก่อน โดยบวกหมื่น
อุตส่าห์เปิดออกทุกอาร์ตอะอยากเก็บไว้เป็นบารมีเลย ถ้าอาร์ตซ้ำว่าไปอย่าง
เอ่อ คิดก่อนไอ้นี่มันลากอะไรก็ได้นะ
อ๋อเออมันมันค้าสวยเลยนะ
แต่ผมคิดแป๊บนึง
ค่าอย่างละหนึ่งอะ
ร่างหนึ่งตัวอะไรก็ได้
อะไรนะคุณจะลากป่ะ
ไม่จำเป็นแล้ววะแค่นี้ก็ชนะแล้วเปล่าวะ
ฝีมือใครก็บอกดูเยอะนะ
สามยืนเท่าไหร่นะยี่สิบสาม
ฝีมือพวกเนี้ยที่เป็นที่หยิบของเหลือกันที่
ยี่สิบยี่สิบสาม
ลากเลย
หยิบแบบไปก่อนไงฝีมือ
เฮ้ย
ใช่แต่ถ้าเกิดพี่อะพี่รู้อยู่แล้วเนี่ย
ตัวนี้ไม่ได้บวกพลังจากนี่นะแต่ว่า
พี่ก็ถ้าเกิดพี่รู้พี่ก็ไม่ให้
ผมขอคุณหนึ่งได้
หนึ่งได
พี่ก็เอาอันใหม่
ใช่หนึ่งได้
ทำไมไม่ได้อ๋อ
มาเห็นไหมนี่พี่
แล้วมันอยู่ล่างสุดเลยนะพี่
คุณรอดไป
คนอื่นเอาไปหมดแล้วไงสองของ
มาตัวเฮียแล้ว
ใช่
แต่ผมมีแค่เว็บเดียวจากออเดอร์สิบสามยี่สิบสามแวนขอพัน
ปล่อย
โอเคชนะ
อยู่พลัง เอา
นิดเดียว คุณเช็คได้ในเดียวผมแพ้เลยเมื่อกี้
แล้วคือตัวที่ผมตกน้ำตัวเอสามทำไมแล้วเมื่อกี้
ออนแอร์ไปเยอะนะ
คุณได้บอร์ดมาหน่อยไง
เฮ้ย